ขอบคุณนะครับที่ มีกลุ่มยี่สิบมิถุนาประชาธิปไตยจัดกิจกรรมให้พวกเราพูดคุยวันนี้ซึ่ง คุณจะเห็นได้ว่าพวกเราก็อยู่ภาคประชาชนนะครับก็เป็นมุมมองจากประชาชน ทีนี้ถ้าเราจะเข้าใจเรื่องสงครามนะครับ ผมอยากจะให้พวกเราเข้าใจเบื้องต้นว่าโดยพื้นฐานแล้วเป็นความเลวร้ายจากโบราณที่เราเคยมีระบบกษัตริย์ นะครับ เข้ามาเกี่ยวข้องเพราะสมัยก่อนเขาเรียกว่ารัฐแบบศักดินาหรือสังคมแบบศักดินา ก็จะมีหน้าที่ ยกพวกไปตีประเทศข้างบ้านใช่ไหมครับแต่สมัยก่อนเนี่ยเทคโนโลยีการสู้รบเนี่ยไม่มากใช่ไหมครับก็ขยายผลข้ามทวีปไม่ได้ก็จะได้แบบอาณาบริเวณข้างเคียงเท่านั้น เพราะฉะนั้น การที่ ประเทศหนึ่งลุกลานอีกประเทศหนึ่งสมัยโบราณเนี่ยก็ประเภทยกยกทัพไปตีแล้วก็ไปยึดเมือง นะครับเป็นเมืองบริวาร แล้วก็ให้ ขน ประชาชนเมืองนั้นเนี่ยเข้ามาทำงานเป็นทาสเป็นไพร่ในอีกเมืองหนึ่งนะครับอันนี้เราพอจะรับรู้ว่าลักษณะแบบนี้นำมาสู่ การสู้รบนำมาสู่สงครามนะครับจากรัฐโบราณแบบนั้น ทีนี้พอมัน มาสู่ สมัยใหม่นะครับก็เข้าสู่สงครามโลกครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สอง เราก็เห็นได้ว่าทั่วโลกก็เปลี่ยนเป็นสู่ ระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยมนะครับซึ่งทำให้ประเทศที่พัฒนาแบบอุตสาหกรรมเป็นครั้งแรกเนี่ย ก็เกิดลัทธิล่าอาณานิคมใช่ไหมครับเพราะว่าต้องการไปปล้นสะดมเห็นไหมครับถ้าเป็นลักษณะของรัฐศักดินาโบราณนี่ก็ปล้นเหมือนกัน ยกทัพไปตีเขมรก็ไปปล้นของเข้ามา ยกทัพไปตีฝั่งทางใต้ก็ไปปล้นเขามานะครับคือก็คือว่าไปเอาแรงงาน มาเป็นทาสเป็นไพร่ในประเทศของตนเองแล้วก็สร้างความรุ่งเรืองขึ้นนะครับพอมาในยุคทุนนิยมประเทศตะวันตกก็ล่าอาณานิคมเพื่อไปเอาทรัพยากร นะครับและต่อมาก็ เกิดการแย่งชิงกันในโลกของการล่าอาณานิคมเป็นที่มาของสงครามโลกครั้งที่หนึ่งใช่ไหมครับครั้งที่สองก็เช่นกันเพราะว่า ลัทธิจักรวรรดินิยมเนี่ยมันเติบโตขึ้นหมายถึงว่าประเทศที่พัฒนาเป็นมหาอำนาจและต้องการที่จะ ลุกรานประเทศอื่นเพื่อพูดง่ายๆไปปล้นสะดมไปเข่นฆ่าไปแย่งชิงทรัพยากรนะครับมันเกิดขึ้น และก็พัฒนามาเป็นสงครามโลกครั้งที่สอง ที่ที่ต้องพูดแบบนี้ก็เพราะว่า ประชาชนเนี่ยไม่มีใครปรารถนาสงคราม คนอย่างพวกเราคือคนที่รับภาระ จากความรุนแรงของการลุกรานจากประเทศหนึ่งไปสู่อีกประเทศหนึ่งในเรื่องของการล่าอาณานิคมนะครับ เราได้ผ่าน ประสบการณ์ของสงครามมาแล้วคือครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สอง ตัวเลข มันมหาศาลมากใช่ไหมครับระหว่างครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สองนี่ถ้ารวมกันแล้วก็ เป็นร้อยล้านคนที่จะต้องสูญเสียไปจากการเข้าร่วมสงครามนะครับ คุณจะเห็นได้ว่าในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ยนะหรือครั้งที่สองเนี่ยจุดเริ่มต้นมันคือการที่ประเทศหนึ่งบุกไปลุกรานอีกประเทศหนึ่งนะครับ ครั้งที่หนึ่งก็แบบนั้นครั้งที่สองก็แบบนั้น ครั้งที่หนึ่งนี่ก็เป็นเรื่องที่ ออสเตรียฮังการี บุกเซอร์เบียใช่ไหมแล้วก็รัสเซียก็ประกาศไปปกป้องกลายเป็นชนวนสงครามต่อมานะครับครั้งที่สองก็เช่นกันนะครับ ครั้งที่สองนี่ก็คือความเป็น ชาติ ชาตินิยมเกิดขึ้นใช่ไหม ซึ่งกลายเป็นลัทธิคลั่งชาติมาแบบเยอรมัน แล้วก็ขยายอิทธิพล ไปยังประเทศอื่นๆก็เกิดสงครามขึ้นนะครับ แล้วมาไปจบลงที่สงครามของปรมาณู ที่ฮิโรชิมากับนางาซากิ ครั้งนั้นคุณเห็นใช่ไหมครับว่าสงครามเนี่ยมันไปจบที่การทำลาย เฉพาะสองเมืองนั้นตายกันเป็น สองแสนสามแสนคนได้ในครั้งนั้นครั้งเดียว จนทำให้ญี่ปุ่นต้องยอมพ่ายแพ้สงครามจากการทิ้งระเบิด ที่สองเมืองของญี่ปุ่นใช่ไหมครับ แล้วก็แน่นอนครับชนวนจากประเทศหนึ่งลุกลานอีกประเทศหนึ่งหรือไปยึดครองประเทศหนึ่งมันขยายผลไปสู่สงครามโลกได้ นะครับ เช่นเดียวกันครั้งนี้ซึ่งเป็นความกังวลใจ ที่พวกเราจะต้องมานั่งคุยกันในวันนี้ก็เพราะว่า มันก็เริ่มต้นจาก รัสเซียไปบุกยูเครนใช่ไหมครับ ทีนี้ ผมอยากจะให้พวกเราย้อนไปดูก็คือว่าสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเราเกิดความร่วมมือระหว่างประเทศที่เรียกว่าองค์กรสันนิบาตชาตินะฮะแต่องค์กรสันนิบาตชาติก็ อ่อนแอไม่สามารถสร้างสันติภาพระหว่างประเทศได้อย่างแท้จริงเป็นเหตุให้เกิด ครั้งที่สองคือสงครามโลกขึ้นมาอีกนะครับแต่ว่าหายนะของสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยมันรุนแรงแล้วก็ทำลายมนุษยชาติทุกประเทศได้รับผลกระทบหมด จึงเกิดสหประชาชาติขึ้นมา เพื่อหวังว่าจะมีกติการะหว่างประเทศนะครับเพื่อให้เกิดสันติภาพเกิดขึ้นอย่างแท้จริงในโลกใบนี้ แต่หลังสงครามโลกครั้งที่สองคุณก็จะเห็นได้ว่า เกิด การที่ประเทศใหญ่หรืออภิมหาอำนาจ ใช้กำลังทางการทหารบุกเข้าไปยึดครอง ประเทศอื่นๆซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นเหตุผลทางด้าน ทรัพยากรใช่ไหมฮะเช่นสงครามอิรัก หรือ มาจนถึงครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้ หลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยเรามีกติการะหว่างประเทศที่เรียกว่าสหประชาชาติขึ้นมาก็หวังว่าจะเป็นเวทีแก้ปัญหาข้อพิพาทระหว่างประเทศจะเป็นเวทีที่ก่อให้เกิด การแก้ปัญหาแบบสันติวิธีไม่ใช่การลุกรานเราจึงมีกฎบัตรสหประชาชาติที่จะ ไม่ให้รัฐใดรัฐหนึ่งใช้กำลังทหารเข้าไปลุกราน นะครับ แล้วก็มีกฎบัตรขึ้นมาอีกอันหนึ่งก็คือว่าประเทศที่ถูกลุกรานก็มีสิทธิ์ตอบโต้ทางการทหาร นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือกฎเกณฑ์ที่เกิดขึ้นนะ แต่ปัญหาขณะนี้เนี่ยจึงชัดเจนครับว่ารัสเซียเนี่ยเป็นฝ่ายที่ใช้กำลังทหารบุกเข้าไปก่อนนะครับก็กลายเป็นชนวน ระหว่างยูเครนกับรัสเซียในขณะนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันมันมันเป็นชนวนได้ไปสู่สงครามโลกครั้งที่สอง หลายคนหรือว่านักวิชาการบางคนบอกไม่ถึงหรอกเพราะว่าเขาคงจำกัดพื้นที่ แต่อย่าลืมนะครับสงครามโลกครั้งที่หนึ่งที่สองมันก็เกิดจากพื้นที่ก่อน เกิดจาก ประเทศสองประเทศแล้วก็ขยายผลนะครับวันนี้ ดูเข้าจริงๆเนี่ยมันไปสู่ สงครามโลกครั้งที่สามแล้วเพราะอะไร เพียงแต่ ประเทศมหาอำนาจตะวันตกไม่ว่าจะเป็นอเมริกาหรือโลกตะวันตกนั้นก็ใช้สมรภูมิคือยูเครน นะครับเพราะว่าตอนนี้ไม่ใช่เรื่องของ คนยูเครนสู้กับ โลกตะวันตกหรืออเมริกาเนี่ยก็ส่งเพียงแต่ว่าใช้บริษัทรับจ้างทำการรบใช่ไหมครับก็ทำเงินมหาศาล คุณก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้ น่าจะถึงหลักหมื่นแล้วใช่ไหมที่เป็นทหารต่างประเทศเข้าไปในยูเครนครับขณะเดียวกันเนี่ย รัสเซียก็ใช้ทหารรับจ้างเช่นกันใช่ไหมเข้าไปอยู่เพื่อต่อสู้ ตอนนี้ก็ เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องอย่างชัดเจนแล้วระหว่างผู้ลุกลานกับผู้ถูกลุกลานในการต่อสู้และมีโอกาสที่มันจะขยายผล ไปสู่สงครามโลกครั้งที่สามได้นะครับซึ่งแน่นอนว่า ครั้งที่สองคุณเห็นปรมาณู ระเบิดปรมาณูใช่ไหมครับ แล้วรัสเซียขณะนี้เป็นประเทศที่มีการสะสมอาวุธนิวเคลียร์มากที่สุดในโลก ถ้าเกิดคุณจะเห็นนะครับว่าตอนนี้มันอาจจะมีอาวุธสงครามที่มี อานุภาพที่ร้ายแรงขนาดที่เรียกว่าเกิดความร้อนเนี่ยหรืออาวุธเคมีเนี่ยนะครับ ระดับพันองเขาเรียกอะไรพันองศาเซนติเกรดเนี่ย มันเป็นระดับที่สามารถละลาย วัตถุ ไม่ต้องคิดถึงเลยนะตัวคนนี่มันหายไปในพริบตาได้ทันทีนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะถ้าสถานการณ์มันบานปลายซึ่งแน่นอนตอนนี้ มันบานบานปลายตรงที่ว่ามันไม่ได้ยุติลงภายในสอง วัน หรือหนึ่งสัปดาห์ตอนนี้ผ่านมาสองสามสัปดาห์แล้วก็ยังไม่ยุติสงครามก็ยืดเยื้อต่อไป การสู้รบก็จะเกิดขึ้นและขยายผลต่อไปนะครับ รัสเซียโดยเฉพาะปูตินก็พูดเหมือนกันนะครับว่า สิ่งเลวร้ายที่สุดก็อาจจะเกิดขึ้นได้ในสงครามนี้เช่นกันเราไม่รู้ว่าคำว่าสิ่งที่เลวร้ายที่สุดที่ปูตินพูดถึงเนี่ย จะหมายถึงอะไร แต่แน่นอนครับความกังวลใจของนานาชาติแม้กระทั่งคนไทยที่เราจะต้องกังวลใจคือการก่อให้เกิดการขยายผลและดึง ภาคีหรือพันธมิตรของแต่ละประเทศออกมาสู้กันซึ่งก็คือ สงคราม ครั้งที่สามเต็มรูปแบบ ครับ ทีนี้ คุณจะเห็นได้ว่ารัฐไทยก็ยังยืนอยู่แบบ ไม่แน่นอนและไม่แจ่มชัดในสถานการณ์สงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนใช่ไหมครับคุณเห็นได้ว่า เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยประมาณสักสามมีนาคมใช่ไหมสหประชาชาติก็ประชุม สมัชชาใหญ่ก็มีมติประณามรัสเซียแล้วก็เรียกร้องให้รัสเซียถอนกำลังทหาร ออกจากยูเครนนะครับประเทศไทยไปโหวตเอาด้วยอันนี้ก็ พูดง่ายๆแบบไทยๆคือ ดูดูทิศทางก่อน ไปทางไหนก็คือไปทางนั้นนะครับก็คือปฏิเสธไม่ได้ว่าจะต้องไปเข้าร่วมกับเสียงส่วนใหญ่คือหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดประเทศที่ประณาม รัสเซียในขณะนี้ ข้อที่น่าสังเกตคืออะไรนะครับ ดูแบบสนธิลิ้มทองกุล ดูแบบ คุณกนก ท็อปนิว ดูแบบที่ ช่องห้าช่องห้านี่คือกองทัพบกใช่ไหมครับเป็น โทรทัศน์ของของทหารพูดพูดกันอย่างนั้นก็ได้นะฮะ ปรากฏว่าคนกลุ่มนี้ออกมาสนับสนุน รัสเซีย ให้ลุกลาม และก็พยายามที่จะอธิบายว่า รัสเซียเนี่ยมีความชอบธรรมที่จะ เข้าไป ลุกลาม ยูเครนคือพูดทำนองว่า ยูเครนเนี่ยมัน มีลักษณะที่ ก้าวร้าวจะไปสมคบ นาโต้ ผิด สัญญาทางการทหารอะไรต่างๆเกิดขึ้น นั้นคุณจะเห็นได้ว่าชนชั้นนำที่พูดง่ายๆว่ากลุ่มคนนี้ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อเขาเรียกง่ายๆเป็นกลุ่ม รักเจ้าคลั่งเจ้าก็ได้นะครับกลุ่มเสื้อเหลืองก็ได้สลิ่มก็ได้ นะครับ แม้กระทั่งตอนที่ทูตยุโรปไปพบรัฐบาลใช่ไหมครับกรณีท่าทีเกี่ยวกับสงครามยูเครนนั่นเนี่ย ฝ่ายที่ปกป้องสถาบัน กษัตริย์ของเราเนี่ยก็ออกแถลงการณ์นะครับว่าการกระทำเช่นนั้นเนี่ยจะเป็นการแทรกแซงรัฐไทย ทั้งทั้งนั้นเป็นเรื่องของ การทูตและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศตามปกติที่เขาจะ ผลักดันมติต่างๆในสหประชาชาติออกมานะครับ อันนี้คุณก็จะเห็นได้ว่าเป็นเรื่องที่เราจะต้องจับตามองกันอย่างชัดเจนว่า ประเทศไทยเรากำลังเล่นแบบ ตีสองหน้าแล้วก็เล่นแบบสองบท แต่บทที่เราเห็นได้ชัดคือบทของกลุ่มคนที่รักเจ้านะครับผมก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไม เราถึงต้องไปยอมรับความชอบธรรมในการใช้กำลังทหารลุกลานซึ่งมันผิดกฎบัตรสหประชาชาติอย่างชัดเจนแบบนี้ ก็น่าสนใจที่ว่า ขณะที่นายประยุทธ์ยึดอำนาจ ประเทศตะวันตกเขาประณามการยึดอำนาจ ออกใช่ไหมครับ แล้วก็ประเทศตะวันตกพูดง่ายๆก็พูดถึงเรื่องสิทธิมนุษยชนมาก องค์กรที่ออกมาต่อต้านการรัฐประหารและพูดถึงสิทธิเสรีภาพประชาธิปไตยเนี่ย ก็ล้วนแล้วแต่อยู่ทางฝั่งโลกตะวันตกใช่ไหมครับ Human Rights Watch อย่างเงี้ยเป็นต้นคุณก็จะเห็น ดังนั้นเนี่ย มันจึงมาถึงจุดที่ว่าประเทศที่สนับสนุนการรัฐประหารมีไม่กี่ประเทศ ก็จะเห็นแบบรัสเซีย ที่ ถึงแม้ไม่แสดงออกในการรับรองการรัฐประหารประเทศไทยแต่ก็ไม่ว่าอะไร นึกออกไหมครับสองเนี่ย จีนอย่างเงี้ยเพราะอะไรเพราะมีผลประโยชน์อยู่ในประเทศไทยค่อนข้างมาก ผมยังแปลกใจนะครับ เรื่องที่ กลุ่มที่เป็นสลิ่มหรือเป็นเสื้อเหลืองที่โปรเจ้าสนับสนุนพวกคลั่งเจ้าต่างๆถึงขั้นที่จะบอกว่า ปูตินกับกษัตริย์ภูมิพลเราเนี่ย สัมพันธ์กันแบบ เช่น มีคำพูดซึ่งอันเนี้ยจะเป็น fake news หรือเปล่าก็ก็ไม่ทราบแต่มันเผยแพร่ออกมาในสื่อโซเชียลมีเดียใช่ไหมครับว่า ชื่นชมกับกษัตริย์ภูมิพลว่า เป็น สุดยอดอะไรทำนองผมผมไม่ได้เห็นรายละเอียดนะแต่มีการพูดกันแบบนี้ เพื่อจะพยายาม ทำให้ รัสเซียเป็น เป็นที่ยอมรับในสังคมไทยด้วย นั่นหมายความว่าเรากำลังสนับสนุนให้ประเทศจักรวรรดินิยมหรือประเทศอภิมหาอำนาจแบบรัสเซีย ใช้กำลังทหารเข้าไปยึดครองแบบยูเครน นะครับ เพราะฉะนั้น ในแง่ของพวกเรานะครับ ในแง่ของราษฎร ก็แน่นอนครับพวกเรากำลังต่อสู้เพื่อสิทธิเสรีภาพเรากำลังต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย และเราไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าผลกระทบ จะเกิดขึ้นกับพวกเราคนไทยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ในสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับ เหตุที่เกิดขึ้น ที่ ยูเครนหรือรัสเซียเนี่ย มันจะกระทบมาให้เราเป็นหวัด หรือพูดง่ายเจ็บไข้ได้ป่วยได้สิ่งหนึ่งที่เราเห็นได้ชัดเจนอาจารย์ อนุสรณ์พูดไปแล้วก็คือเรื่องของราคาน้ำมัน นะครับ ซึ่งก็จะทำให้ราคาน้ำมันสูงขึ้นและขณะนี้ก็สูงขึ้นไปแล้วถึงในระดับ สี่สิบห้าสิบ บาทน้ำมันเบนซินใช่ไหมครับ ปัญหาเนี่ยจะกระทบ ถึงความเป็นอยู่ของเราโดยพื้นฐานด้วย
นะครับในเรื่องของราคาน้ำมัน
แต่ว่าโชคร้ายไปกว่านั้นก็คือว่า รัฐไทยมีรัฐที่มีผู้นำโง่ๆแบบประยุทธ์จันทร์โอชา มันเลยซ้ำเติมให้สถานการณ์ความเป็นอยู่ ของพวกเราเนี่ย ยากลำบากไปด้วยนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าการตัดสินใจแบบโง่ๆเนี่ยนะฮะจะเกิดขึ้นอีกไหมที่จะนำไปสู่ ความไม่ชอบธรรม ของการต่อต้านสงคราม หรือทำให้สถานการณ์ สงครามเนี่ยบานปลายไปสู่ สงครามโลกครั้งที่สามต่อไปได้ซึ่งอันนั้นคือหายนะ ของคนทั่วโลกและก็รวมมาถึงพวกเราด้วยนะครับ และขณะที่ผมพูดเนี่ยนะครับ สื่อที่เป็นการสนับสนุนรัสเซียเนี่ยก็กำลังโจมตีว่าเฮ้ย พวกนี้กำลังพูดถึงความ เกินไปไหมในการที่จะบอกมันไปสู่สงครามโลกครั้งที่สามเพราะเขาก็พยายามที่จะบอกว่า มันจำกัดขอบเขตพื้นที่ระหว่างรัสเซียกับยูเครนเท่านั้น มาถึงตรงนี้ พวกเราก็เลย จำเป็นต้องมีส่วนร่วม และก็แสดงออกนะครับในการที่จะ เพราะพลังบนเวทีระหว่างประเทศขณะนี้มันไม่พอที่จะหยุด สงครามได้ คุณจะเห็นได้ว่าประเทศ ถ้าไม่ผิดนะครับ รัสเซียก็ยังมีอิทธิพลอยู่ใน คณะมนตรีความมั่นคงของสหประชาชาติอยู่ นะก็มีสิทธิ์ที่จะเขาเรียกว่าวีโต้หรือยับยั้ง มติ ของสหประชาชาติได้เพราะฉะนั้นคุณจะเห็นได้ว่า ภายใต้สหประชาชาตินั้นก็ยังถูกครอบงำโดยประเทศอภิมหาอำนาจนะครับไม่ว่าจะเป็นรัสเซียหรืออเมริกา อเมริกาก็พยายามอย่างยิ่งที่จะใช้ยูเครน นะครับเป็นสมรภูมิ ต่อสู้ ชิงอำนาจความเป็นใหญ่ ของ อภิมหาอำนาจอยู่นะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นความเปราะบางของสถานการณ์ถ้าพวกเรา ไม่ สนใจเลยนะครับหลายคนในที่นี้ก็บอกพี่ปล่อยให้มันเกิดเถอะ เรามีชีวิตอยู่อย่างสิ้นหวังอยู่แล้ว สงครามโลกมาก็แต่ตายกันไปซะให้หมด จะได้หมดเวรหมดกรรมอันนี้คิดแบบไทยๆว่า มันไม่ใช่เราอย่างเดียวรุ่นต่อไปด้วยนะ
เพราะฉะนั้น
เราจึงคิดว่า ส่วนของพวกเรานั้นจะ หยุดยั้ง สงคราม ในยูเครนได้นั่นก็คือการที่เราจะต้องออกมา รวมตัวกันเพื่อ ให้ รัสเซียถอนกำลังทหาร ออกจากยูเครนนะครับ รวมถึง ให้ผู้ที่ก่อสงครามลุกลามครั้งนี้นะ จะต้องชำระค่าความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับ เพื่อจะให้ประเทศมหาอำนาจเหล่านี้ รับผิดชอบต่อการกระทำอันเลวร้ายที่มีผลกระทบต่อมนุษยชาตินะครับมันกระทบพวกเราขณะนี้แล้วคือการที่คุณต้องเจอรัฐบาลโง่ๆแบบประยุทธ์อยู่ในอำนาจต่อไปภายใต้สถานการณ์นี้ขณะเดียวกันเนี่ย ราคาสินค้าอุปโภคบริโภคก็แพงสูงขึ้น มากระทบถึงชีวิตปกติของเราแล้วนะครับเพราะฉะนั้น กลุ่มยี่สิบสี่มิถุนายนประชาธิปไตยนะครับซึ่ง ก็จะมีหลายๆกลุ่ม ก็มีความคิดเห็นกันว่า วันเสาร์ข้างหน้า วันที่สิบเก้า มีนาคม สี่โมงเย็นนะครับเราก็จะ ไปยื่นหนังสือ แล้วก็เป็นแถลงการณ์ที่เป็นจุดยืนของประชาชน แล้วก็ ภาคประชาชนของเราเนี่ยที่มีต่อสงครามยูเครนในครั้งนี้นะครับ ได้ได้ ได้ หารือกับอาจารย์อนุสรณ์เบื้องต้นว่า ทางฝากของนักวิชาการจะมีแถลงการณ์อะไรออกมา ก็จะได้ นำแถลงการณ์นั้นไปประกาศ จึงอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับ พวกเราเป็นนักต่อสู้เพื่อเสรีภาพและประชาธิปไตย เราจะต้องออกมาช่วยกันในการต่อต้านสงคราม สงครามจะนำมาสู่ลัทธิทหาร หรือทหารเป็นใหญ่นะครับ พวกเราเนี่ยเจ็บปวดและขมขื่นกับรัฐเผด็จการทหารแล้วนะครับวันนี้ถ้าเราปล่อยให้สงครามบานปลายไปเนี่ยทหารก็จะชอบทำมากขึ้น การจับจ่ายใช้สอยในเรื่องของอาวุธสงครามก็จะเกิดขึ้น ความเป็นอยู่ของพวกเราก็ แย่ลงเพราะว่างบประมาณจะถูกนำไปใช้เพื่อการทหาร เราจึงมีความเห็นว่าจะเชิญชวนทุกท่านนะครับ ผ่านสื่อที่มาในวันนี้ด้วยว่า สี่โมงเย็นของวันเสาร์ที่สิบเก้าเราก็จะไปเจอกันที่สถานทูตรัสเซียแล้วก็จะเป็นเวทีอภิปรายแสดงความคิดเห็น ต่อสงครามรัสเซียกับยูเครนที่นั่น ขอบคุณครับ